สวัสดีค่ะ วันนี้มีผีเสื้อเกาะหัวด้วยทุกคน ไม่รู้พี่พรไลฟ์ไลฟ์เสร็จหรือยังนะคะ แวบมาไลฟ์ก่อนเพราะว่าหิวหิวกาแฟ หิวกาแฟกล่องที่สอง หิววันนี้หิวกับไม่ใช่กล่องที่สองสิ หิวกาแฟซองที่สองของวันนะคะ ทุกคน อากาศหนาว นั่งไลฟ์หน้าบ้านไม่ไหวต้องมานั่งไลฟ์ในบ้าน เราจะอวด เราจะอวดผ้าพันคอ <laughs> ซื้อมาให้ อ่าขอบพระคุณพี่สะใภ้มากๆนะคะป้าจันป้าจันซื้ออ่าเป็นของขวัญปีใหม่นะคะผ้าพันคอสีสวยมากๆชอบชอบเลยแหละนะคะนะคะทุกคนอ่าเรา เอ๊ะเมื่อเช้าเราก็ไลฟ์และเย็นเราก็ไลฟ์และนะคะ เรายังไม่ได้อ่า โบต้าพีพัท เราอยากได้โบต้าพีพัทมีเด็กคนบอกคึกคึก <laughs> ดีดดีดอะไรเงี้ยดีดจริงนะคะดีดจริงเลยเพราะว่า พี่ฝนให้มาสองแคปใช่ไหมปุ้ยกินตอนเช้าไปอ่ะเชื่อไหมตอนบ่ายๆปกติปุ้ยจะง่วงนอนมากแต่นี้ปุ้ยไม่ง่วงนอนเลยนะคะไม่ง่วงนอนเลยเพราะว่า เออเขาให้พลังงานเยอะมากๆนะคะทำงานได้ทั้งวันเลยนะคะอ่าวันนี้ไลฟ์มืดหน่อยเพราะว่า อืมกว่าจะซักผ้าเสร็จเนาะวันนี้ไปอยู่เวรไปอยู่เวรกลับมาก็นอนง่วง <laughs> นอนง่วงแล้วก็ทุกคนวันปุ้ยหายไปสองวันเมื่อวานกับวันนี้เมื่อวานไปอยู่เวรแล้วก็วันนี้ไปอยู่เวรแล้วก็ไม่ค่อยได้โพสต์เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า เข้าไปเข้าไปในแอป TikTok แล้วอะไรรู้ไหมไปโดนตก โดนตกซีรีส์เกาหลีอะทุกคนเราไปแอบดูซีรีส์เกาหลีมายี่สิบห้าตอนชื่อตอนอะไรไม่รู้อะรู้แต่ว่า พระเอกเป็นสุนัขจิ้งจอก <laughs> พระเอกเป็นสุนัขจิ้งจอกอ่า เป็นเผ่าพันธุ์จิ้งจอกแล้วก็แบบว่าเป็นอมตะไม่แก่นะรอนางเอกอยู่อะแล้วนางเอกก็แบบเอ้ยสนุกอะสนุกแต่ว่าอย่าหาทำนะปุ้ยไม่ค่อยได้โพสต์เลยอะพอไปอยู่เวรแล้วก็ดูซีรีส์ทั้งวันเลยดูแบบ ดูจนปวดตาแต่ไม่ปวดตานะคะเพราะว่าเรามีอ่าอ้าว ไหนล่ะหาก่อนหายเออเนี่ยแล้วเราก็วางไว้ไหนก็ไม่รู้เราก็หาไม่เจอ โปรตีนโบต้าพีเราหายไปไหน <laughs> เราหาโปรตีนก่อนอ่าเราหาโปรตีนก่อนนะคะ โปรตีนเราหายแล้วก็ว่าเราเตรียมไว้แล้วนะ แล้วก็ว่าเราเตรียมไปแล้วนี่ไงเจอแล้วนะคะอืมทุกคนปกติอะถ้าปุ้ยดูซีรีส์กับดูดูโทรศัพท์อะทุกคนเลยทุกคนเลยถ้าดูโทรศัพท์ถ้าไม่ใช่ตาเด็กๆอะ ดูโทรศัพท์หรือดูคอมมากๆนานๆอะจะปวดตาใช่ไหมคะ แล้วปุ้ยก็ก่อนก่อนที่ปุ้ยจะมาเจอโบต้าพีอะปุ้ยเป็นไมเกรนนะคะ ยิ่งแบบว่าดูโทรศัพท์มากๆนะคะมันจะปวดหัวปวดตรงเนี้ยเข้าไปท้ายทอยแล้วก็เหมือนคนไม่สบายจะอ้วกจะอาเจียนตลอดเวลาเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราใช้สายตากับหน้าจอโทรศัพท์มากเกินแล้วปุ้ยไปดูแบบซีรีส์เกาหลีมาสองวันน่ะ <laughs> โดนตกโดนตกเออเป็นหนังที่สนุกสนุกมากๆนะคะแต่ตอนจบตอนจบไม่ค่อย happy อะไรอย่างเงี้ยเออแต่แต่สนุกเป็นหนังที่สนุกจริงๆนะคะ คอลลาเจนเอนไซม์นะคะเออแล้วทีเนี้ยโปรโปรใหม่มาโปรเดือนนี้มานะคะโปรเดือนนี้มาซึ่งมีตั้งแปดโปรจดไว้จำได้ไม่หมดเป็นโปรที่ดีมากๆเป็นโปรที่คุ้มมากๆนะคะคอลลาเจนนี่คอลลาเจนเอนไซม์คอลลาเจนเอนไซม์นะคะสามห่อนะคะแถม อ่าคอลลาเจนสามแถมเอนไซม์สามห่อเป็นหกห่อนะอ่าจาก สองพันหกร้อย เจ็ดสิบ บาทเหลือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทคุ้มมากๆนะคะใครที่ยังไม่สต็อกใครที่แบบยังไม่กล้ายังไม่กล้าสต็อกยี่สิบสอง ยี่สิบสองอะไรเงี้ยคุณมาซื้อโปรเราแล้วคุณไปขายได้คุณยังได้กำไรเลยนะคุณกินแล้วคุณเห็นผลแน่นอนรับประกันยังไงคุณก็เห็นผลนะคะส่วนโปรที่สองนะคะ โบต้าพีบวกคอลลาเจนปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ขออนุญาตอ่านเพราะว่ามันมีแปดโปรจำไม่ได้เพราะโปรเพิ่งมาวันนี้นะคะเขาจะเปลี่ยนโปรเดือนต่อเดือนนะคะ คอลลาเจนบวก อ่า โบต้าพีนะคะ จาก หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ เหลือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะโปรที่สามโปรโบต้าพีห้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีหนึ่ง สอง สาม มกราเท่านั้นนอกนั้นส่งไม่ฟรีนะจ๊ะแต่ยังส่งได้เพราะว่า เจ แอนด์ ที อ่ะเขาไม่หยุด เขาไม่หยุดการส่งนะปีใหม่เขาก็ส่งนะคะสั่งได้นะคะทุกท่านนะคะส่วนโปรที่สี่โปรตีนบวกกาแฟปกติแปดร้อยเจ็ดสิบเหลือแปดร้อยหกสิบ บาทลดให้หนึ่งให้ให้สิบบาท ส่งฟรีต่างหากเห็นไหมบอสเราใจดีขนาดไหนนะคะโปรโมชั่นของวอเตอร์พีคุ้มมากๆอุ้ยผมสวยปะผมสวยไหมไม่ได้สระมาสามวัน <laughs> น้ำหยดวอเตอร์พี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทน้ำหยด โบเตอร์พีสองซองนะคะ น้ำหยดโบเตอร์พีสองซองช่วยในเรื่องอะไรช่วยในการ น้ำหยดตัวนี้ช่วยในเรื่องของ เรากินอาหารเยอะกินเยอะกินหมูกระทะกินบุฟเฟ่กินของมันของทอดนะคะแล้วก็ไม่มีเวลาออกกำลังกายเนี่ยนะคะก็จะเห็นผลในเรื่องตรงนี้นะคะเวลานั่งจะเป็นชั้นแบบนี้ <laughs> ไม่ได้ออกกำลังกายจะเป็นชั้นแบบนี้ทุกคนเอออย่าหาทำ <laughs> อันนี้ผลมาจากการไม่ออกกำลังกายและกินจุกจิกนะคะกินขนมลูกวันนี้กลับมาก็กินขนมลูกไปสองห่อลูกกินเหลือไงกินคุกกี้กินอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็กินชานมไข่มุกกินชาเขียวกินชานมของลูกที่เหลือทั้งนั้นเลยนะคะเป็นแผนก เก็บกวาดเป็นแผนกแบบเทศบาลเก็บกวาดของลูกนะคะอ่าทีนี้โปรที่หกนะคะทุกคนคอลลาเจนเอนไซม์บวกวิตซีนะคะ หนึ่ง พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท จาก หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาทนะ เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เองอะ หูยลดเยอะมาก ทำไมเดือนนี้ลดเยอะกว่าเดือนที่แล้วมากเลยนะ เดือนที่แล้วเราว่าถูกแล้วนะ เดือนนี้ถูกกว่า คุ้มมาก ใครซื้อไปนี่คุ้มสุดๆนะคะ กาแฟสามกล่อง แปดร้อยแปดสิบ บาทเนี่ย รวมส่งเคอรี่แล้วนะ สามกล่อง แปดร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ปกติ สองร้อยเจ็ดสิบ ไอ้ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบ นะคะ กล่องเดียว สองร้อยแปดสิบ นะ อ่า แล้วก็มีโบต้าพี ห้าซอง ห้าซอง จาก สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เหลือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ฟินอีกแล้วทุกคน ฟินอีกแล้ว หูหุ่นดีนะคะ หุ่นดีด้วย อ่า แล้วก็สุขภาพดีด้วย เมื่อกี้ไปนั่งซักผ้า ไปนั่งซักผ้า สองซองที่สองของวันนี้นะคะ ไปนั่งซักผ้าแล้วก็เออพี่สะใภ้ก็ถามว่า เออแม่เป็นยังไงบ้าง อ่า แม่ไม่เห็นมาเที่ยวที่บ้านบ้างเลย แม่สุขภาพดีไหม กินโบต้าพีไป เราก็บอกว่า แม่สุขภาพดีมากเลยค่ะ แม่ไม่บ่นปวดขาแล้วนะคะ แม่ไม่บ่นปวดขา แม่ไม่ แม่ไม่บ่นปวด เอ่อ ริดสีดวงทวารหนักนะคะ แม่ไม่บ่นปวดไมเกรน แม่ไม่บ่นปวด กระดูกกระเดี่ยว คือแม่ไม่บ่นอะไรเลยนะตอนนี้นะคะ บ่นอย่างเดียวคือ คือหนาว <laughs> ตอนนี้แม่บ่นอย่างเดียวคือหนาว เออ จากที่ ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย แม่ปุ้ยอะกลับมานั่งสวดมนต์ได้แล้ว แต่ว่านั่ง นั่งเก้าอี้ห้อยขานะคะ ปกติแม่นั่ง จะนั่งเก้าอี้ห้อยขาไม่ได้ แม่ปวดหัวเข่า แม่ แม่ปวดหัวเข่า แม่ปวดหลัง แม่ปวด แม่เป็นกระดูกทับเส้น แม่ก็จะปวดหลังมาก แม่ก็จะนั่งสวดมนต์ไม่ไหว แล้วก็ถามว่าแม่ ถ้าแม่สวดไม่ไหว แม่นอนสวดก็ได้นะ เออ แม่เขาก็ เขาก็บอกว่า มัน มันเหมือนไม่มีความเคารพในการสวดมนต์ เราก็บอกว่าไม่เป็นไรแม่ จิตใจเราเคารพแต่ร่างกายสังขารเราอะไม่ไหวในการที่จะนั่งสวดมนต์ แม่นอนสวด แม่นอนสวดมนต์ แม่นอนสมาธิได้ เออ แต่แม่เขาก็แบบ เขา เขาก็ไม่เอา เขาบอกว่าเขาจะต้องอาบน้ำสระผมแต่งชุดขาวนั่งหน้าหิ้งพระ ถ้านั่งพับเพียบได้เขาก็จะนั่ง เขาก็ไม่อยากนั่งเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ แต่พระที่บ้าน ที่บ้านแม่ก็ไม่ได้ ไม่ได้วางกับพื้นไง ก็จะมีโต๊ะหมู่บูชามาสูงๆ เพราะว่าพ่อ พ่อปุ้ยเองอ่ะก็จะนั่งแบบนั่งเก้าอี้ นะคะ ก็ ก็ดีอ่ะ เรา คือ คือคนแก่ คนอายุเยอะที่ทำงานหนักๆ คือพ่อแม่ปุ้ยก็เป็นชาวนาเนาะ เขาก็ทำงานหนักมา ทำงานหนักมา เรื่องกระดูกกระเดี่ยว เรื่องกะ เรื่องการแบบกำแดดกำฝนเนี่ย คือพ่อแม่สู้มาตั้งแต่ อ่า ยังไม่มีลูกเนาะ อ่า พอ พอมีลูกก็ ก็ย้ายมาอยู่เมืองกาญ ตอนแรก อ่า ครอบครัวปุ้ยอยู่เพชรบุรี ทำนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแม่เขาก็บอกว่าแม่เขาหาบเครื่องอะไรนะ เครื่องสูบน้ำ เครื่องโคโบต้าใช่ไหม เป็นเป็นประจำเดือนแม่ก็ต้องออกไปทำนาซึ่ง มันเป็นความลำบากของแม่เขาก็จะเขาจะเล่าให้ฟังเออความลำบากของแม่นะกว่าแม่จะได้นอนจะนู่นจะนี่จะนั่นคือทำงานหนักมาแล้วพอพอแก่ตัว ความเรี่ยวแรงของคนแก่ที่เขาใช้แรงงานมาตั้งแต่สมัยสาวๆอ่ะเขาก็จะแบบ กระดูกกระเดี่ยวอะไรเงี้ยคือเขาไม่ค่อยได้บำรุงแต่ตอนนั้นไง แม่เขาจะบ่นปวดหัวเข่าปวดท้องปวดหลังปวดไปหมดปวดแม่บอกว่าแม่เป็นโรคเหมือนโรคเกาต์ใช่ไหมเขาจะปวดตามข้อตามกระดูกอะ่ะเวลาแม่มาอยู่เนี่ยแม่ก็จะนั่งนวดอย่างเงี้ยเราก็ถามว่าแม่เป็นอะไรแม่บอกแม่ปวด แม่ปวดเกาปวดอะไรอย่างเงี้ยนะคะปวดกระดูกปวดตามข้อปวดตามข้อปวดอย่างเงี้ยแม่จะปวดแม่เขาจะนั่งนวดนั่งนวดตอนนี้เราก็ถามแม่ว่าแม่แม่ยังปวดตรงนี้อยู่ไหมนะแม่ยังปวดตรงนี้อยู่ไหมแม่บอกแม่ไม่ปวดแล้ว เราก็ดีใจนะคะก็ถามยังคอยถามว่าเออแม่สิ้นเดือนแล้วอะหมดยางหมดยางอะไรเงี้ยแม่ก็บอกว่ายางเหลืออีกซองหนึ่งคือเราจะส่งไป ส่งไปเดือนละสองซองนะคะให้คุณแม่กินให้คุณแม่หนึ่งซองคุณพ่อหนึ่งซองนะคะให้ บำรุงสุขภาพนะคะซึ่งพ่อก็อายุเยอะแล้วแม่ก็อายุเยอะแล้วเนาะเราก็ไม่ได้อยู่ดูแลท่านทางนั้นให้มาอยู่นี่ก็ไม่อยู่ คือเขาเป็นโรคเกรงใจลูกให้มาอยู่นี่ก็ไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่กันสองคนตายายที่นู่นนะคะ ทีนี้เราก็จะให้กาแฟอะไรไปกินก็ไม่เอาเกรงใจเกรงใจลูกเพราะว่าเราก็ให้แม่ฟรีๆเนาะเขาก็ไม่เอาเขาก็เกรงใจเขาบอกว่าเดี๋ยวลูกขาดทุนเดี๋ยวลูกขาดทุนก็เลยบอกว่า ไม่ขาดทุนหรอกแม่เอาไปกินเพื่อสุขภาพแม่ก็เลยกินตัวนี้ตัวเดียวแม่กับพ่อกินตัวนี้ตัวเดียวเชื่อไหมว่า มันห้าร้อยเก้าสิบอะแล้วแล้วสิ่งที่ เกิดขึ้นกับแม่มัน มันคุ้มมากๆมันคุ้มค่าคุ้มราคามันเกินห้าร้อยเก้าสิบนะคะจากที่แม่นอนกลนก็ไม่กลนแล้วนะจากที่เป็นกรดไหลย้อนก็หายแล้วจากที่เป็นโรคประสาทโรคซึมเศร้า นะคะ แม่ดีขึ้นมากแม่ห่างยาได้แล้วนะคะเพราะแม่บอกว่าแม่เป็นคนที่ว่าอ๋อสวัสดีค่ะคุณลิน <laughs> สวัสดีค่ะโอ้ยังอุตส่าห์มาดูปุ้ยอีกเนาะอะไรอย่างเงี้ยทุ่มหนึ่งทุ่มกว่าแล้วนะคะทุกคนสวัสดีปีใหม่กันตอนเย็นเมื่อเช้าปุ้ยก็สวัสดีปีใหม่ไปแล้วรอบหนึ่งนะคะตอนเย็นก็สวัสดีปีใหม่อีกรอบหนึ่งนะ อืมอ่าก็ขอให้ทุกคนมีสิ่งดีๆเข้ามาสิ่งที่ไม่ดีก็ให้ หมดไปพร้อมกับเมื่อวานนะเราทิ้งไม่ดีไปกับเมื่อวานเลยนะคะวันนี้เรามาเริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นความคิดใหม่สวัสดีค่ะคุณนิดสวัสดีค่ะอืม สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่ติ๊กนะคะพอดีมาไลฟ์มืดหน่อยดูแลลูกอ่าก็ทำเอากับข้าวให้ลูกเสร็จเรียบร้อยซักผ้าถูบ้านเสร็จเรียบร้อยก็เพิ่งจะมาได้ไลฟ์นะคะสวยไหมสหวานไหมสวยหวานจนแบบมี อ่า อะไรนะผีเสื้อมาเกาะบนหนังศีรษะ <laughs> นะคะ คือคนเราอ่ะ มันใดๆเลยอ่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเราอ่ะ ดี ดีอ่ะ คนชอบพูดว่าสุขภาพหาซื้อไม่ได้ต้องออกกำลังกายต้องนู่นนี่นั่น จริงๆแล้วสุขสุขภาพหาซื้อได้ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท สุขภาพ สุขภาพร่างกายดีนะคะ อ่า อารมณ์ดีนะคะ ใครที่ขี้หงุดหงิดบ่อยๆ อ่า ที่อารมณ์แปรปรวนนะ เข้าไว้ทองนะคะ กินได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ซึ่ง ห้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย คุ้มมากๆกับการที่เราจะซื้อสุขภาพดีให้ร่างกายเรานะคะ ได้ทั้งเรื่องผิวพรรณ เรื่องกระดูก เล็บผมนะคะ ได้หมดทุกส่วนเลยนะคะ เพราะว่าโปรตีนตัวนี้ไม่ใช่ยาลดความอ้วน เป็นโปรตีนที่ทำจากถั่วนะคะ เป็นสกัดจาก ถั่ว ถั่วสี่ชนิดนะ มีถั่วแดง ถั่วเขียว ถั่วดำ ถั่วขาวนะคะ ซึ่งเป็นโปรตีนชนิดเล็กเลยนะคะ ที่เขาพอทานเข้าไปแล้วอะ คือเรากินเข้าไปแล้วอะ เขาก็จะแตกตัวแล้วก็ทำ อ่า ทำปฏิกิริยานะคะ ให้เราเลยนะคะ เปลี่ยนจากไขมันเป็น อ่า กล้ามเนื้อให้เรานะคะ กระชับสัดส่วนได้ดีมากๆเลย ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ใครที่อ้วนจากโควิดรอบแรกนะ มันก็จะลดยากหน่อยเนาะ คนที่อ้วนแล้วมันจะลดยากหน่อย ก็ เรามีตัวช่วยดีๆนะคะ เรามีตัวช่วยดีๆนะ คือจะมีลูกค้าของปุ้ยบางคนนะคะ ที่ว่าซื้อไปกินแล้วอะ เขาผอมนะ เขาเห็นผลแล้วเขาผอม พอผอมปุ๊บเขาก็ไม่ซื้อกินแล้วอะ เขาก็คิดว่า ผอมแล้วเดี๋ยวจะลดด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็ลดไม่ได้ไง เขาก็ ไปกินเป๊ปซี่ กินอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งน้ำอัดน้ำอัดลมมันหวานใช่ปะ ของหวานอ่ะ ก็จะทำให้เราสะสมไขมันทานนะคะ อ่า ของหวานถ้าเรากินหวานมากๆ ทำให้ไตเสื่อม ไตเสื่อม เอ๊ะ ไตเสื่อม ตับ ตับอ่อนเสื่อม อืม ตับอ่อนเสื่อม เขาก็จะทำให้ <coughs> เส้นเลือดตีบ ก็พอเส้นเลือดตีบปุ๊บ เลือดก็จะไปเลี้ยงสมองเราไม่พอ เลี้ยง ไตเราไม่พอ ทำให้ไตวายเฉียบพลัน หรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะคะ ซึ่ง มันอันตรายมากๆนะคะ ถ้าเราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตขึ้นมานะคะ อย่างแรกเลยตัวเราเองก็จะหงุดหงิดด้วยเราเคยทำงานได้ เราเคยทำอะไรได้เนาะ แล้วอยู่ดีๆเรามาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ย เนื่องจากเราตามใจปากไง ตามใจปากเราก็จะไปเน้นของหวาน เน้นขนม เน้นซึ่งปุ้ยเป็นเลย ปุ้ยจะชอบตามใจปาก กินขนมกรอบแกรบ กินขนมเบเกอรี่ กินเค้กอะไรเงี้ย คือชอบ เป็นคนที่ชอบกิน กินแบบโอริโอปั่นนมสด นมสดคาราเมล อ่า นมสดน้ำผึ้ง ชอบอะ ชอบกินแบบอย่างเงี้ยนะคะ เออ แล้วก็พวกอะไรนะ เอแคร์อะไรเงี้ยชอบ ก็ก็ตามใจปากแหละ ห้ามใจไม่ได้เลย <laughs> ห้ามใจไม่ได้เลย โอ้ย ทุกคน อร่อย <laughs> อร่อย อร่อยค่ะ อ่า คือปุ้ยเนี่ยเป็นคนนอนดึก เมื่อคืนก็นอน เออ จะจะเล่าเมื่อคืน เมื่อคืนน่ะ เราอะตั้งใจมากเลยที่จะสวดมนต์ข้ามปี เราก็แบบห้า สี่ทุ่มครึ่งแล้ว สี่ทุ่มครึ่งแล้วก็ง่วง ง่วงแล้วก็ฝืน ฝืน ฝืน ฝืนจนแบบห้าทุ่ม แล้วก็ว่า เฮ้ย เดี๋ยวห้าทุ่มครึ่งอะเราจะไปนั่งสวดมนต์นะ หรือห้าทุ่มสี่สิบห้าเราไปนั่งสวดมนต์นะ เราก็ ไม่ เราก็เข้าไปนอน ผมดูคุณปุ้ยรีวิวก็ผมแหละ ก็ผมแหละอะ ผมดูคุณปุ้ยรีวิว อะไรอะ <laughs> ดูรีวิว อะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เข้าใจ ผมดูคุณปุ้ยรีวิวก็ผมแหละอะ อืม งงอะ เอาใหม่ ช่วยอธิบายใหม่ เมื่อคืน เมื่อคืน คุณลิน คุณลินช่วยอธิบายใหม่ ปุ้ยงง เออ นั่นแหละ เราก็นอนดึกเนาะ เราก็ตั้งใจว่าสี่ทุ่ม เอ้ย ห้าทุ่มสี่สิบห้าจะลุกขึ้นมาสวดมนต์ข้ามปี เราก็ตื่น เราก็หลับ หลับไปตอนไหนไม่รู้ แล้วลูกยังไม่หลับ เราก็สะดุ้งตื่นมา ห้าทุ่มสี่สิบแปด แล้วก็บอกกีตาร์ กีตาร์ เราไปสวดมนต์กัน เราก็ กีตาร์ก็บอกไม่เอาอะ ง่วง ง่วง เออ แล้วเราก็พูดแค่นั้นนะ แล้วเราก็เหมือนคนปิดสวิตช์ไฟไปเลยอะ เราก็ตื่นขึ้นมาอีกทีเที่ยงคืนกว่า เราก็บอก เฮ้ย กีตาร์ เที่ยงคืนกว่าแล้วว่า แม่หลับเลย แม่หลับข้ามปีเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเที่ยงคืนกว่าแล้วกีตาร์ยังไม่หลับเลยอะ แล้วเราบอก อ้าว ที่แม่ชวนไปสวดมนต์ไม่ไป แล้วก็แบบผมและผอมและ อ๋อ ผมดูคุณปุ้ยรีวิวก็ผอมและ หุย ไม่ได้นะ ต้องมาซื้อไปกิน <laughs> เดี๋ยวทุกคนมารีวิว ทุกคนมาดูแต่รีวิวแล้วผอมมันมีอิทธิพลขนาดนั้นเลยเหรอคะ เออ ทีนี้ อ๋อ เพราะอะไร เพราะว่าไม่กินของหวานใช่ไหม ใช่ใช่ อย่าไปกินของหวานนะคะ อย่าไปเน้นของหวาน อย่าไปเน้น อ่า อาหารหวานอะไรอย่างเงี้ยนะ กินแบบ กินอะไรที่มันมีประโยชน์ต่อสุขภาพ กินผัก กินปลา กินอะไรไปเนาะ อย่ากินของหวาน ถ้ากินของหวานมันจะทำให้เราเป็นหนึ่งเลยเป็นเบาหวาน แล้วก็ตับอ่อนก็จะทำงานให้เราแข็ง เอ้ย ตับอ่อนอาจจะทำงานหนัก ถ้าปริมาณ น้ำตาลในเลือดมันเยอะเกิน ที่ความต้องการของร่างกายเราต้องการนะ นะคะทุกคน เริ่มร้อนแล้วร้อนเพราะว่าเมื่อกี้หยดน้ำหยดน้ำหยดไปสองหยดนะคะเริ่มร้อนแต่ไปเปิดหน้าบ้านไม่ได้เลยหนาวหนาวมากนะคะอากาศหนาวแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาชมนะคะขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมก็ เป็น คือคือช่วงนี้โควิดมาใช่ไหมคะทุกคนต้องรักษา สุขภาพให้ คือยังไงให้แข็งแรงตลอดเวลานะคะ อ่าเราก็ต้องกินวิตามินซีเยอะๆกินโปรตีนเยอะๆนะคะเพราะว่าตัวปุ้ยเองเนี่ยจะไม่กินไม่ค่อยไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์อะ ไม่ชอบไม่ได้กลัวอ้วนนะ ไม่ชอบเองไม่ชอบเรามีความรู้สึกว่ามันมัน เราเราเห็นรถขนหมูขนไก่ผ่านบ้านทุกวันน่ะแล้วเราสงสารเราก็เลยไม่กินเออที่ไม่กินไม่ได้กลัวอ้วนนะสงสารเพราะว่า มันเข็นรถรถมันเข็นผ่านหน้าบ้านทุกวันทุกวันเลยจะมีรถคันใหญ่ๆอ่ะหมู วัวไก่อย่างเงี้ย เราแต่ก็ถามว่ากินได้ไหมมันก็กินได้คือเราจะไม่เรื่องมากไงเราก็จะไม่ได้ว่า เป็นมังสวิรัติหรือเป็นอะไรนะแต่ว่า ถ้าเราไปกินกับเพื่อนคือเราก็กินได้แต่เราก็จะเน้นผักมากกว่าเราสงสารน่ะ เออเป็น เออพูดถึงมังสวิรัติใครที่กินมังสวิรัติวันพระไม่กินเนื้อสัตว์วันพระเนาะหรือว่าตลอดชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยกินมังสวิรัติกินเจเนาะก็ใช้ตัวเนี้ยทดแทนเนื้อสัตว์ได้นะคะโปรตีนตัวเนี้ยแล้วก็กินมังสวิกินมังสวิรัติกินเจมันก็อ้วนแหละเพราะว่ามันมีแต่ของมันๆเนาะ อันนั้นทอดอันนี้ทอดเอ่อหมูทอด หมูทอดเจก็มันเยิ้มนะเพราะว่า ตอนอยู่เมืองกาญอ่ะมันจะมีร้านอาหารเจอยู่หน้าปากซอยที่บ้านที่ปุ้ยอยู่ก็ก็ไปซื้อมากินแต่อยู่ที่เนี่ยมันหากินยาก หาร้านอาหารเจยากมันต้องเข้าจังหวัดเนาะเราก็อยู่บ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยเราอยู่บ้านนอก นะคะใครที่กินเจเนาะตัวนี้ช่วยได้ ช่วยได้นะคะช่วยในเรื่องอ่าเพิ่มพลังเพิ่มโปรตีนให้เรานะคะ เดี๋ยวขอจบไลฟ์เพียงการเท่านี้ก่อนนะเพราะว่า แป้งต้องไปอาบน้ำสวดมนต์นอนนะคะลูกยังไม่ได้อาบน้ำเลยลูกนะกินข้าวอยู่ในห้องนะคะไปบู๊กับลูกก่อนนะคะทุกคนขอบพระคุณมากๆนะคะที่เสียสละเข้ามาดูนะ รอนะคะรอรอให้ทุกคนมาเปิดใจนะคะซื้อของไป บำรุงสุขภาพนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะดีมากๆเลยห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะดีมากๆสองร้อยแปดสิบบาทคอกาแฟห้ามพลาดนะใครที่อ้วนแล้วก็อยากผอมอ่ะ เราปีใหม่แล้วอ่ะเราต้องมา มีสาวๆชอบพูดว่าหุ้ยใกล้ปีใหม่แล้วเราจะผอมก่อนปีใหม่ เริ่มแต่วันนี้เลยวันนี้วันที่หนึ่งแล้วหนึ่งมกราแล้วเริ่มแต่วันนี้เลยนะคะรับรองปีหน้าผอม นัดรับได้ที่วิทยาลัยการอาชีพอู่ทองบ้านใหม่ดอนคานะคะ ด่านช้างด้วยด่านช้างด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย